บรรยากาศ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แคท Channel ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ สำหรับคลิปนี้มาสวนหมากแตงครับพี่น้อง พามาชมบรรยากาศครับ มาเก็บแตงน้อยให้เบิ่งครับ ตัวนี้จะเป็นสวนแตงน้อยครับ พาชมบรรยากาศกันครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแตงน้อยครับ มันก็จะมีฝุ่นหลายหน่อยครับ นี่ครับฝุ่น เมื่อวานพายุเข้าครับ พายุทะเลทรายเข้าครับ มื้อนี้ก็น่าจะเข้าอีกนะครับ มื้อนี้ช่วงบ่ายๆ หลังจากคลิปก่อนหน้านี้ไปเก็บบักเขือครับ บักเขือม่วงใหญ่เนาะ ถ่ายก็สิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับ ถ้ามีโอกาสและเวลานะครับผม ช่วงนี้ก็งานหลายครับ ยากกับงานนะครับ นี่ครับ แตงน้อย มันก็จะมีขี้ฝุ่นครับ เดี๋ยวเราเอาผ้าเช็ดเอาครับ ขึ้นไปฮอดโรงแรมก็สิเช็ดเอา แตงน้อยสวนนี้ก็สิปลูกได้ประมาณ 2 เดือนครับ เก็บหลายรอบแล้วครับ มาเก็บรอบนี้ก็บ่งามปานใดครับ เหมือนมันจะโละแล้วนะครับ ป่าแตง ก็น่าจะได้โละเร็วๆนี่นะครับ ขี้ฝุ่นหลายครับพี่น้อง พี่น้องท่านใดมาเฮ็ดงานต่างประเทศก็ดูแลเจ้าของดีๆครับ ช่วงนี้หาแมสหาหยังใส่ดี พายุเข้าครับ หลังจากเดือนมกราก็เจอหน้าหนาว หน้าหนาวเบิดแล้ว รอบนี้ก็มาพายุทะเลทรายนะครับ ผมอยู่โมชาบเอนตามานะครับ ภาคใต้ของอิสราเอลนะครับ นี่ครับ แตงน้อยป่านี่ก็ที่มีสองโค้งครับ มากับทีมงานประมาณห้าคนนะครับ แตงนี้บ่คือแตงบ้านเฮานะครับพี่น้อง ตัวนี้ขนหลายนะครับนี่ นี่ครับ ขนบักแตง ถ้าเกิดว่าผู้ใดแพ้นี่บ่ใส่ถุงมือนี่ก็ มันก็จะเป็นผื่นเต็มมือนะครับ ผมมาใหม่ๆผมแพ้ครับ แพ้หนามบักแตงนะครับ เพราะว่ามันแข็ง ต้องค่อยๆจับ ค่อยๆเก็บเอาครับ ถ้าเกิดบ่มีถุงมือ ถ้าเกิดว่าทางบ้านเฮาก็จะกินใส่ประมาณนี้นะครับ แตงน้อย แต่ว่าประเทศนี้ ส่ำนี้ก็ถือว่าไซส์ใหญ่นะครับ หมากใหญ่ใส่บ่ได้นะครับ เฮาก็เก็บออก เก็บไปทิ้งนะครับ ก็จะใส่ประมาณหน่วยส่ำนี้ครับ น้อยกว่านี้ น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ ส่วนมากก็ทิ้งหลายก็ได้ครับพี่น้อง นี่ครับ ไปครับ เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง ขี้ฝุ่นหลายคักครับ พายุเข้ามื้อวานซักผ้าไว้บ่ได้เก็บครับ ปานไปเล่นตมมาพุ้นนะครับ ขี้ดินเต็มเสื้อนะครับ ครับ แตงน้อยครับ แตงน้อย บรรยากาศ โค้งนี้ก็จะมีประมาณสามร่อง ร่องที่สี่บ่เกิดนะครับ ไปครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมไปเก็บแตงต่อแล้วครับ เพราะว่างานมันงานเร่งครับ บ่มีเวลาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง กะมีโอกาสหน้าผมสิไปป่าใดกะรอติดตามรับชมไว้ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้รถสร้างด้วยนะครับ สวัสดีครับ